สวัสดีครับสวัสดีวันลอยกระทงนะครับวันนี้มีข่าวมาแจ้งนะครับก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นวันลอยกระทงนะครับขึ้น15ค่ำเดือน12น้ำนองเต็มกระตลิ่งนะครับก็มีข่าวนะครับหลังจากที่พี่หมอปล่อยคลิปไปนะครับว่าโทรหา เลขาธิการประกันสังคมไปนะครับวันนี้ช่วงสายๆนะครับก็ได้รับโทรศัพท์แล้วก็ได้รับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับซึ่งถือว่า ในส่วนตัวพี่หมอเนี่ยยอมรับว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับถึงแม้ว่าพี่หมอเนี่ยได้ทำอะไรไว้ครับทำโพลไว้นะครับว่า วันที่30นะครับมีใครตอบบ้างครับวันที่30พฤศจิกายนเนี่ย ตัว ร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราเรียกร้องเนี่ยจะนำเข้าไปสู่ในตัวของครม.หรือเปล่านะครับก็ปรากฏว่าได้คุยกับแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือท่านหนึ่งนะครับ เขาก็คุยกันแล้วก็ถามเขาเขาก็เลยส่งตัวข้อมูลมาให้นะครับคลิปนี้จะคุยเกี่ยวกับตัว ข้อมูลนะครับซึ่งก็จะประกอบไปด้วยไทม์ไลน์ก็คือกรอบเวลานะครับเดี๋ยวพี่หมอ insert ให้นะครับพี่หมอสรุปให้คร่าวๆก่อนเผื่อว่าบางคนไม่อยากเข้าไปดูนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่า มันมีอะไรบ้างนะครับนอกจากที่ ตัว เรียกว่าอะไรนะฮะไทม์ไลน์แล้วนะครับก็ จะสรุปให้ฟังนะครับว่ามันก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับจากที่ พี่หมอได้สรุปไว้นะครับเมื่อวันที่29แล้วก็วันที่18นะครับที่ได้ทำคลิปลงไปแต่เป็นข้อมูลที่ได้รับมาวันที่17นะครับก็วันนี้เป็นข้อมูลใหม่ล่าสุดเลยนะครับวันที่19พฤศจิกายนนะครับก็ ต้องขอบอกเลยครับว่าข้อมูลเป็นยังไงนะครับพี่หมอก็ ตื่นเต้นนะครับที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับวัตถุประสงค์ในการเล่าเนี่ยก็คือ ก็ต้องบอกเลยครับว่าพวกเราจะได้รู้แล้วก็จะได้ เข้าใจนะครับเพราะว่าพี่หมอว่า ช้าหรือเปล่านะครับก็ตอบว่าไม่ ช้าเร็วหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่เร็วนะครับแต่มันเป็นข้อมูลนะครับสาระสำคัญนะครับของตัวนี้แล้วก็ ต้องบอกเลยว่าแบบไทม์ไลน์เป็นยังไงนะครับอันนี้นะครับ เป็นข้อมูลนะครับ นี่นะฮะไทม์ไลน์เดี๋ยวพี่หมอ insert ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไทม์ไลน์เป็นยังไงนะครับก็สรุปนะครับว่า อย่างที่ว่านะครับเราเคยมีเดี๋ยวพี่หมอขึ้นเปรียบเทียบนะครับของครั้งแรกเลยของปีเศษๆที่ผ่านมานะครับ กับครั้งนี้นะครับก็ได้มานะครับจากแหล่งข่าวซึ่งพี่หมอต้องขอขอบคุณแหล่งข่าวจริงๆนะครับที่ทำให้วันนี้เนี่ยเป็นวันลอยกระทงแล้วก็ มี ข้อมูลที่จะให้ทุกคนได้รู้นะครับหวังว่าทุกคนได้ดูแล้วเนี่ย ก็จะรับรู้กันแล้วก็รู้ถึงกันนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยเดือนพฤศจิกายนนะครับ นี่ เห็นไหมฮะไม่เห็นเดี๋ยวพี่หมออินเสิร์ตให้อีกทีนึงครับ กระทรวงแรงงานพิจารณาร่างทบทวนมาตรา 77 ทวิก็คือมาตราที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินชราภาพนั่นเองสถานการณ์ปัจจุบัน แล้วเขาก็พูดว่า step ถัดไปนะครับก็แสดงว่าเดือนนี้เนี่ยที่พี่หมอเคยบอกพี่หมอเคยเล่าให้ฟังว่า วันอังคารที่30เนี่ย คงจะไม่ได้ถูกนำเสนอเข้าไปแน่ๆนะครับเขาจะเขียนว่าเดือนธันวานะครับไปเริ่มที่เดือนธันวานะครับเดือนธันวากระทรวงแรงงานเห็นชอบเสนอครม. นะครับเขาบอกว่า กระทรวงแรงงานเห็นชอบนะครับมีมติเห็นชอบเสนอครม.แล้ว นี่นะครับมีต่อจุดๆสีแดงนะครับ ในเดือนธันวาเหมือนกันนะครับเขามาโยงนะครับก็เป็น กรอบเวลาหรือไทม์ไลน์ที่พี่หมอได้รับมาล่าสุดเลยก็คือ ในเดือนธันวาครับก็ครม.เห็นชอบหลักการส่งให้สคก.นะครับสคก.ก็ย่อมาจากตัวสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานั่นเองนะครับแล้วก็มกราถึงมีนานะครับมกรากุมภามีนา3เดือนเลยนะครับสคก.ตรวจร่างพิจารณากฎหมายนะครับแล้วก็เมษานะครับครม.ยื่นร่างเข้าสู่รัฐสภานะครับเข้าสู่สภาแล้วก็พฤษภานะครับสสรับร่างวาระที่1นะครับแต่งตั้งกมธ.นะครับก็คือคณะกรรมาธิการ วิสามัญนะครับศึกษาร่างนี้แล้วก็ กรกฎาถึงสิงหานะครับปีหน้ากมธ.วิสามัญ พิจารณาร่างนะครับแล้วก็กันยานะครับปี65ปีถัดไปสสพิจารณาวาระที่2และ วาระที่3นะครับแล้วก็ตุลานะครับหนึ่งปีพอดีสวนะครับเข้าจากตัวสสแล้วก็สวรับร่าง วาระที่1และแต่งตั้งกมธ.วิสามัญนะครับพี่หมอไม่แน่ใจกมธ.แรกกับกมธ.นี้ต่างกันยังไงจะเป็นกมธ.ของตัว วุฒิสภานะครับสวนะครับ แล้วก็ หลังจากตุลาแล้วครบปีหนึ่งพอดีเลยนะครับ พฤศจิกานะครับถึงธันวาปีหน้านะครับปี65กมธ.วิสามัญพิจารณาร่างนะครับแล้วก็ ส่งให้ธันวาพอดีเลยจากที่ครม.อนุมัตินะครับสวพิจารณาวาระที่2และ3นะครับ แล้วก็ นำขึ้นสู่นายกรัฐมนตรีทูลเกล้าถวายครับเพราะฉะนั้น ก็แสดงว่าสิ่งที่เราคาดนะครับตอนแรกก็คือหวังว่าเดือนกันยาตุลาปีหน้าก็ถูกเลื่อนออกไปนะครับตอนแรกคิดว่าปลายปี ก็น่าจะเป็น ปี 2566 ครับ ถ้าดูจากกรอบเวลานี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนั้นก็คือ ปี 2566 นะครับ สิ่งที่เรา ร้องขอถึงจะ ยังไงฮะ มีกฎหมายนะครับให้เราเข้าสู่เงินของเราได้นะครับใน3เรื่องแต่ถามว่า วันนี้นอกจากข้อมูลเรื่องกรอบเวลาแล้วเนี่ยมีอะไรอีกบ้างนะครับก็ต้องตอบว่า แหล่งข่าวนี้กรุณาพี่หมอมากเลยครับส่งร่างนะครับส่งสรุปสาระสำคัญซึ่ง เดี๋ยวพี่หมอจะ พยายามอ่านแล้วทำความเข้าใจแล้วขอคุยกับแหล่งข่าวก่อนจะมาเปิดเผยนะครับอย่างเช่นพี่หมออ่านแล้วแบบบางส่วนตกกระจายนะครับ บ้างบางส่วนเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับอย่างเช่นที่พี่หมอรู้สึกดีก็คือเขาจะมีมาตรา 39/1 นะครับในนี้ให้สำหรับคนที่รับบำนาญนะครับ จ่าย กลับมาเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 39/1 ได้นะครับแล้วก็เรื่องของอายุเกษียณนะครับเรื่องของหลายๆอย่างนะครับเขามีการแก้ไขมากกว่าสิ่งที่เราเรียกร้องนะครับ ก็ เดี๋ยวพี่หมอสรุปนะครับเขียนเป็นบทความหรือเป็นคลิปสั้นๆนะครับคลิปนี้เนี่ยสรุปนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับวันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งนะครับก็คือพี่หมอได้ ข้อมูลจากแหล่งข่าวว่า ตัวการเสนอเข้าครม.จะเลื่อนจากเดือนนี้นะครับเลื่อนอีกแล้วนะครับจากเดือนพฤศจิกายนปี64เลื่อนไปเป็น6พฤศจิกาเลื่อนไปเป็นเดือนหน้านะครับธันวาคมปี64นี้นะครับเราก็จะใช้เวลา อีก1ปีเต็มจนผ่านกระบวนการรัฐสภานะครับผ่าน สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับผ่าน เข้าสู่รัฐสภา ผ่านในวาระของสส ผ่านในวาระของสวนะครับแล้วก็นายกเสนอรัฐมนตรีนะครับก็ อีก1ปี1เดือนเลยนะครับก็ เรื่องของกรอบเวลาก็ประมาณนี้ครับ ใครแบบว่ารู้สึกว่า วันนี้พี่หมอได้ข่าวดีนะครับแล้วก็พอใจ กับสิ่งที่พี่หมออธิบาย พอใจกับแหล่งข่าวนะครับคือพี่หมอเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าก็ต้องขอขอบคุณแหล่งข่าวนะครับใครคิดว่าโอ้ก็ยังดีเนาะที่ยังมีการอัปเดตถึงแม้มันจะช้าลงเนี่ย พี่หมออยากให้ช่วย พิมพ์ นะครับพิมพ์ เลขนะครับ ไม่พิมพ์ดีกว่าครับพิมพ์ว่าพอใจนะครับพิมพ์คำว่าพอใจนะครับ ก็ขอขอบคุณกับตัว แหล่งข่าวนะครับแล้วก็ถ้าใครรู้สึกว่า น้อยอกน้อยใจนะครับ ให้พิมพ์คำว่าน้อยอกน้อยใจนะครับว่ามันไม่ได้มันถูกเลื่อนอีกแล้วนะครับพิมพ์1พอใจนะครับ พิมพ์2นะครับน้อยอกน้อยใจขอเป็นเลขไทยนะครับเลขไทยเลขไทยนะไม่ใช่เลขอาราบิกเลขไทย1วันนี้เป็นวันเขาเรียกว่าวันอะไรนะครับวันลอยกระทงนะครับขอเป็นเลขไทย1พอใจ พิมพ์2นะครับน้อยอกน้อยใจ กับการที่ถูกเลื่อนออกไปอีกแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับไปลอยกระทงกันนะครับถ้าคนยังไม่ลอย ก็ไปลอยได้นะครับวันนี้รู้สึกจะปิด5 ทุ่มหรือใครจะลอยออนไลน์กับพี่หมอก็ได้ครับพี่หมอไปลอยแล้วนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขวันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งนะครับสวัสดีครับ